ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ทำอะไร
<coughs> นี่ครับ เจ้าหน้าที่เรียกรับนะครับคือเมื่อกี้ผมเห็นชัดๆนะฮะ เห็นยัง
อะไรมา
คือคุณทำอะไรเมื่อกี้น่ะคุณทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
แล้วคือน่ะคุณหยิบไปทำไม
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ <laughs> ได้ทำอะไรไม่ได้เห็นต่อหน้าไม่ได้เห็นอยู่กับกล้องคุณ ผมถ่ายทอดสดครับ ผมไม่ไป นี่ครับเห็นชัดๆเลยครับ610ครับ ถ้าผมไม่มาทำแบบนี้ทุกคนก็ไม่เห็นนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ถ้าผมไม่มาถ่ายก็ไม่มีใครเห็นด้วย ชัดเจนไหมฮะพี่น้อง มีอะไรแก้ตัวบ้างครับ ขอแก้ตัวฮะ อันแก้ตัวบ้างไงฮะ เขาวางเงินอยู่ในโต๊ะเขาสวัสดี ก็ยังไม่ให้เขาไป พอแต่เขาวางเงินในโต๊ะแล้วก็หยิบเงิน ขึ้นมาแล้วหมายความว่ายังไงครับพี่น้องโอเคครับบ๊ายบายแก้ตัวเอาครับแก้ตัวเอากันแล้วกันนะฮะ